ไม่ใช่เสือนะ
แล้ว
เออ
นั่นแหละนั่งนั่นน่ะ
ควายตัวใหญ่มากเลย
มงคลครับ
ขอ ขอตุ๊กตาหน้าควายคนหนึ่ง
อ่ะป้าแป๊ด
ตัวหนึ่งคนหนึ่ง
ตุ๊กตาหน้าควาย
เอาเหมือนตอนร้องเพลงสุบาลจันน่ะ
เฮ้ยไอ้ฉุย
ไอ้จุ๋ย
รำคาญจริงๆเลยไฟบอก
อ๊อฟ
วันนี้ที่ มงคลนะ
มันเสาบังอะค่ะ
อ๋อ
แขนสั้น
แขนสั้น
พอดีเป็นกระดูกมันอะ
รำคาญแล้วนะ
อ๋อบอกกระดูก
ไฟรำคาญแล้ว
มีเออมีมีฟางให้คาบหน่อยขอฟาง ขอฟางควายหน่อยฮะ
เส้นเดียวสิเส้นเดียว
มีทรานซิสเตอร์ไหมฮะ
โอ้โห จะเป็น อะไรนะ เท้ากับทองกวาวเหรอเอาใครจะเป็นทองกวาวเข้าไปเลย ใครจะเป็นทองกวาวโอ้ยน้องอ๊อฟเดี๋ยวเพิ่ง น้องอ๊อฟขอบ้าง เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๊อฟ
ใครอ่ะ เดี๋ยว ใครใครถ่ายตูดไฟมั่ง อู้ตายอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๊อฟ
ใส่มันจะเลียมาแล้ว
นี่
ไอออฟมันฉี่รถมา
อ๊อฟหันมา
เออใช่มันขี่รถ มันย้อนแสงอะค่ะ
เรามารักกันรักกัน เออน่าจะเอาควายเนาะ
เออ
มิวสิกอะ
แล้วเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เป็นแบบแบบบ้านๆไม่ต้องอินเดีย
ควายดำก็ได้นะควายดำ
ขี่ได้เหรอ
เขาเลี้ยงดีมาก
ขี่เดินอะไรเงี้ยได้
ใครจะเดินแล้วอ๊อฟ
ให้เขาให้ดิให้เขาให้
เอ้าน่ะ
ต้องต้องยัดเข้าเลยเหรอ
ออฟออฟมองกล้องพี่ก้อยด้วยนะ
ต้องยัดปากเลยปะ
อุ้ยไอ้เป็ดเต็มหน้าเลย
กลัวกลัว
รู้มัวแต่มองกล้องเดี๋ยวมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หายเข้าไป
เอาไว้เอาไว้
มองมาทั้งกล้องครับ
น้องขี่ควายไม่ได้ถ่ายเลยเรา
โอ้ใช่
ไปถ่ายตัวค่ะเหรอ ขอโทษนะคุณล็อปเปอร์ขอหน่อย
ครับเลย
เคไม่ไปขี่ควายดำแล้วนู่นนะ
ควายอาปากก็มีอ้าว
ฮะ
นั่งเลยครับนั่งนั่งเลย
ข้างหลังลุกแล้วลูกข้างหลัง
นั่งบนควายเหรอ
ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกหัว
จับเข่าไว้ก่อน เผลอ
มาแล้วมาแล้วมา
ขึ้นได้เลย
เอาตัวนี้อ่ะ
ขึ้นได้เลย
เนี่ยขึ้นพญาควายเลย
อ๊อฟควายดำ
เนี่ยพญาควาย
เดี๋ยวให้พี่ก้อยทำงานนิดนึงนะคะ
โอ้โหเดินลงมา
โพทองโพทองครับ
พุททอง
พญาควายพญาควาย
พญาควาย
ทำไมอะครับ
จุดเด่นคืออะไรคะพญาควาย
มีจุด
หาง
คืออะไรคือหางคือสวยทุกอย่าง
อ่าฮะประมาณนั้น
หางเขาเรียกว่าหางอะไร
หางดอกหางดอกหางดอกหน้าแดง
หน้าแดง
อ่าเท้าด่าง
เท้าด่าง
เล็บเป็นขุนนางอะไรครับ
อ๋อเหมือนขุนนาง
ปากคาบแก้วปากคาบแก้ว ร้อยตัวจะมีตัว
ปากคาบแก้ว ร้อยตัวจะมีหนึ่งตัวเงี้ยเหรอ
ครับ หายาก
เนียนมากเลยอ่ะ
เดิน
เขาสั่งยังไงเขาอะ
เขาไม่ต้องกลัวหรอก
เออขี่ช้างมาแล้วกลัวอะไรเท่จัง
พาเดิน
เดียวก่อน สง่ามากเลย เท่จริงๆเลยอะ
เออกล้อง
คือลงเดินนี่คืออ๊อฟสะควาย
ไปตามควาย
เขาทำท่าเหมือนเอ็มวีเลย
นี่ควายเลยอ่ะเออใช่
ใช่รับกับพวกใหญ่ๆไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อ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 
<laughs>
น้องคะ
มีโทรโข่งไหมคะ
น้องคะ
ขอสวัส
นี้นะคะ อ่าเป็นการจำลองพิธีแต่งงานแบบสมัยโบราณนะคะ ซึ่งสืบเนื่องมาณปัจจุบันนี้เรายังใช้ประเพณีนี้อยู่นะคะ ขั้นตอนแรกก็จะมีขบวนกลองยาวค่ะแห่ขันหมากจากบ้านเจ้าบ่าวมายังบ้านเจ้าสาวนะคะ เมื่อขันหมากถึงบ้านเจ้าสาวแล้ว ก่อนที่เจ้าบ่าวจะขึ้นบ้านจะต้องมีเด็กตัวเล็ก ๆ แต่งตัวน่ารักน่ารักไว้คอยตักน้ำล้างเท้าให้กับเจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็จะมีการกั้นประตูเงินประตูทองค่ะ เจ้าบ่าวจะต้องมีเงินใส่ซองเพื่อจะผ่านประตูเงินประตูทองนั้นขึ้นมานะคะเพื่อจะขึ้นไปขึ้นการค่ะกว่าจะขึ้นมาได้จะต้องมีการถ่ายด้วยเหล้าหรือไม่ก็เงินใส่ซองนะคะ อ่าใครอยากเห็นเจ้าสาวยังคะ เมื่ออยากเห็นเจ้าสาวนะคะ เมื่อทุกอย่างขึ้นมาพร้อมบนบ้านนะคะ เราจะให้เจ้าบ่าวเข้าไปรับตัวเจ้าสาวออกมาค่ะ แต่ก่อนที่จะรับตัวเจ้าสาวออกมาได้ จะต้องมีการยื้อยุดจากญาติเจ้าสาวสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะรับซองจากเจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าวในซองมีตังค์หรือเปล่า เจ้าสาวยิ้มหน่อยนะคะ เอาเมื่อเจ้าสาวออกมาแล้วนะคะ จะมีญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาทำพิธีเปิดขันหมากด้านนี้นะคะ ขันหมากจะมีด้วยกันสองส่วนนะคะ ส่วนแรกที่เปิดจะใส่เป็นใบไม้มงคลนะคะ จะมีใบเงินใบทองใบหน้าใบรักลูกหมากแล้วก็ใบพลูค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเงินค่ะ หรือที่เราเรียกว่าสินสอดนั่นเองนะคะ เราจะให้แม่เจ้าสาวตรวจนับนะคะ ว่าครบตามจำนวนที่ได้เรียกไปหรือไม่ค่ะ ครบแล้วจะทำการห่อผ้านะคะ แล้วก็จะแบกเข้าห้องค่ะ ประเพณีไทยนับถือศาสนาพุทธนะคะ ตอนเช้าต้องนิมนต์พระมาทำพิธีสงฆ์หรือเรียกง่ายๆว่าเข้าพิธีทางศาสนานั่นเองค่ะ อ่าแล้วเราก็จะเปลี่ยนท่านั่งคู่บ่าวสาวใหม่นะคะให้มาหมอบไหว้กับหมอนด้านนี้นะคะแล้วเราจะเชิญญาติผู้ใหญ่ที่ทั้งสองฝ่ายให้ความเคารพ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าเยอะแล้วไม่ฮะ เออก็ใช่
เบื้องหลังเนี่ย เพื่อถ่ายมุมไหนเราจะได้หลบ
ถ่าย อะไรนะ ถ่ายดิ